ค่ะวันนี้เราก็มาชวนคุยกันนะคะในถึงเรื่องที่สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องรู้ ถ้าจะนำเงินมาให้กิจการกู้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ ภาวะเศรษฐกิจหลาย ๆ อย่างนะคะ มันก็ไม่ค่อยเป็นใจนักนะคะสำหรับบางกิจการก็อาจจะขาดสภาพคล่องนะคะ เงินหมุนอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเราจะไปกู้สถาบันการเงินตอนนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ กรรมการหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็มีโทรมาปรึกษาเช่นกันนะคะว่าถ้าช่วงนี้แบบนี้ลักษณะสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยเราเนี่ยในฐานะกรรมการเนี่ยจะเอาเงินของตัวเองเนี่ยมาให้กิจการกู้ได้ไหมนะคะคำตอบคืออะไรคะทำได้แน่นอนค่ะค่ะแต่สิ่งที่กรรมการจะต้องรู้นะคะ ก่อนที่จะให้กิจการกู้ยืมเงินนะคะ ก็จะมี 3 จุดที่ควรจะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับข้อแรกก็คือควรจะต้องมีการทำสัญญาระหว่างกันนะคะ ระหว่างกรรมการและกิจการค่ะ ซึ่งตัวสัญญาเนี่ยก็จะมี 2 รูปแบบนะคะสำหรับแบบแรกก็คือเป็นสัญญากู้ยืมเงินค่ะ กับแบบที่ 2 ก็คือเป็นตัวสัญญาใช้เงินค่ะสำหรับข้อ2นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวสัญญาใช้เงินนะคะ หรือว่าสัญญากู้ยืมเงิน ก็จะต้องมีการติดอากรสแตมป์ค่ะสำหรับสัญญากู้ยืมเงินนะคะ เราก็จะต้องติดอากรสแตมป์เนี่ยในมูลค่า 2,000 ละบาท ความหมายก็คือถ้าเราให้กู้ยืมเงิน 2,000 บาท จะต้องติดอากรสแตมป์1บาทนะคะ เศษของ 2,000 บาทปัดขึ้นนะคะ สมมติว่าเราให้ยืม 2,050 บาท แบบนี้เราก็จะต้องติดอากร 2 บาทนะคะ โดยคนที่ให้กู้จะต้องเป็นผู้มีหน้าที่ติดอากรสแตมป์ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวสัญญาใช้เงินนะคะ ก็ต้องปิดอากรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปิดในมูลค่านะคะ ฉบับละ 3 บาทเท่านั้นนะคะ โดยที่คนที่จะต้องมีหน้าที่ติดอากรสแตมป์ก็คือผู้ออกตั๋วนะคะ เน้นนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างระหว่างตั๋วสัญญาใช้เงินกับสัญญากู้ยืมนะคะ ก็คือตั๋วสัญญาใช้เงิน ไม่ว่าคุณจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ติดฉบับละแค่ 3 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับในเรื่องของการปิดอากรสแตมป์นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่ต้องปิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้อยากจะขอย้ำนิดนึงนะคะว่ากรณีที่ตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ หรือว่าสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยไม่ได้มีการติดอากรสแตมป์เนี่ยจะไม่สามารถนำไปเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีได้นะคะ ก็เลยอยากจะเตือนกรรมการทุกท่านนะคะว่าอย่าลืมติดอากรสแตมป์ด้วยค่ะ แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่อยากจะเตือนผู้ประกอบการนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้างั้นเรายังไม่ติดอากรก็ได้ เดี๋ยวรอถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ จะบอกว่าปัจจุบันนี้ไม่รอดแล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวอากรสแตมป์ค่ะ จะมี QR code ที่ระบุปีที่ออกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราออกตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ หรือว่าออกสัญญากู้ยืมเงิน ก็ปิดอากรสแตมป์ไปเลยดีกว่าค่ะค่ะสำหรับข้อที่ 3 นะคะก็คือว่าอย่าลืมขีดค่าอากรสแตมป์ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ขีดค่าอากรสแตมป์ก็เท่ากับว่าเราอะไม่ได้ปิดอากรสแตมป์นะคะ ซึ่งความผิดในแง่ของการที่เราไม่ได้ปิดอากรสแตมป์เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีความผิดทั้งทางด้านแพ่งนะคะ แล้วก็อาญาด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ AccountBiz Consult ของเราด้วยนะคะ